สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการแดกไปเรื่อยวันนี้นะครับอยู่กันที่ร้านหวานกรุงครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผมร้านนี้นะครับจะเด็ดเรื่องลอดช่องโฮมเมดครับผมเส้นเนี่ยคือเส้นที่เขาทำเองทั้งนั้นเลยครับผมเดี๋ยวไปดูข้างในร้านกันเลยครับว่าจะมีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับไปครับ
หวานกุ้ง เชิญครับ
ร้านหวานกรุงค่ะ อยู่อยุธยาค่ะ
ครับ
ของเราก็คือต้องบอกก่อนว่าเป็นร้านลอดช่องโฮมเมดค่ะ เมนูหลักก็คือลอดช่องเลย แล้วก็จะมีเครื่องดื่ม ทานคู่กับลอดช่องเล็กน้อยจ้ะ เมนูหลักก็คือลอดช่องโฮมเมดทำเส้นสดวันต่อวันค่ะ ทำเองไม่ใส่สีไม่ใส่สารกันบูดก็คือเป็นทำสดวันต่อวันเลยกดสดๆทุกวันค่ะ
พี่อยากจะแนะนำเมนูอะไรที่จะต้องสั่งครับผม
ก็ต้องเป็นลอดช่องเลยค่ะ เป็นลอดช่องโฮมเมดเพราะว่าของเรานอกจากเส้นสดแล้วก็ยังใช้กะทิสดแล้วก็เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้100%ก็จะ healthy ไม่หวานแสบคอ นอกจากอร่อยแล้วก็ยังดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ส่วนท็อปปิ้งก็สามารถเลือกใส่ได้ท็อปปิ้งก็จะมี อย่างดั้งเดิมเลยก็จะเป็นแตงไทยเผือกข้าวเหนียวดำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นแบบใหม่ๆที่พี่คัดสรรมาก็จะอย่างเช่นข้าวโพดปิ้งถั่วแดงมะพร้าวอ่อนมะพร้าวกะทิแล้วก็มีอะโวคาโดตามฤดูกาล ร้านตั้งอยู่ที่ อยุธยานะคะก็คือตรงข้ามประตูเข้าออกวัดตึกค่ะวัดตึกจะอยู่บนถนนอู่ทองค่ะของเราอยู่ติดถนนเลยตรงข้ามประตูเข้าวัดเลยสามารถจอดรถในวัดได้ด้วย
ครับ
เปิด 10:30 ถึง 5:30 ค่ะหรือว่าถ้าลอดช่องหมดก่อนก็อาจจะปิดก่อนเวลาบ้างค่ะเปิดทุกวันนะคะ ค่ะก็ฝากเพจหวานกรุงค่ะ search ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ใน Facebook แล้วก็ Instagram นะคะเบอร์โทรศัพท์ 0979351498 ค่ะถ้ามาอยุธยาแล้วรู้สึกร้อนๆอยาก หาอะไรเย็นๆทานก็มีร้านลอดช่องโฮมเมดของเรานะคะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่จะให้ลูกค้านั่งทานเย็นๆในบรรยากาศคาเฟ่ค่ะก็จะเป็นทานลอดช่องสดๆเย็นชื่นใจแล้วก็ในบรรยากาศเย็นชื่นใจแอร์เย็นฉ่ำค่ะแวะมาทานได้ค่ะ
ครับโอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับ
ค่ะ